เรื่องนี้เป็นวายไทยพีเรียดยุคสมัยรหกนายเอกเป็นลูกคนเล็กของเจ้าสัวกิริยามารยาทเรียบร้อยอ่อนหวาน เป็นน้องเล็กที่ใครๆก็เอ็นดูแล้วตอนเกิดอะฐานะที่บ้านกิจการของที่บ้านก็ดีขึ้นทำให้พ่อยิ่งหลงรักลูกชายคนนี้ แต่จะมีอยู่คนเดียวที่เกลียดก็คือพี่สาวคนกลางที่เกิดมาช่วงที่เอ่อธุรกิจครอบครัวกำลังไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้วเป็นลูกสาวด้วย พ่อก็เลยเหมือนแบบตึงๆไม่ค่อยมายุ่งอะไรมาก พี่สาวก็เลยน้อยใจ ไม่เข้าใจว่าทำไมน้องถึงได้รับความรักจากทุกคนมากมาย แต่ตัวเองไม่มีใครมาสนใจก็เลยเป็นอิจฉาน้องแทนเวลาที่พ่อแม่ไม่อยู่ก็จะแบบแอบหยิกน้องตีน้อง แล้วก็เจ้าอารมณ์นายเอกก็เลยสนิทกับพระเอกที่เป็นพี่ชายข้างบ้านที่แก่กว่ากันประมาณหกปี พระเอกเป็นลูกของพญาก็คือเป็นตระกูลเก่าแก่เป็นขุนนางที่แบบมีอิทธิพลอยู่ ก็ชอบมาเล่นตัวเองอ่ะจริงๆก็มีก็มีพี่น้องเยอะ เพราะว่าพ่อมีเมียสามคนตัวเองเป็นลูกของเมียหลวง แต่ก็ชอบมาเล่นกับนายเอกมากกว่า เพราะว่าน้องอ่ะน่ารัก ก็คือเห็นกันตั้งแต่เกิดเลยวันที่วันที่แม่นายเอกคลอดอ่ะพระเอกก็ไปดูหน้าน้องแล้วก็หลงมาก จากนั้นก็เลยช่วยเลี้ยงเวลานายเอกโดนพี่สาวดุมา พระเอกก็เป็นคนคอยปลอบ ก็ไปเล่นด้วยกันเป็นเพื่อนสนิทกันตลอด จนกระทั่งพระเอกจริงๆอ่ะเลยวัยที่จะต้องไปเรียนเมืองนอกแล้วด้วย แต่ตัวเองเป็นลูกคนเล็กของแม่ก็เลย แม่ก็เลยดึงดึงไว้ แต่พออายุประมาณสิบเจ็ดต้องไป ไปเรียนที่ต่างประเทศตามธรรมเนียมของคนชนชั้นสูงในยุคนั้น แล้วพระเอกก็เลือกไปเรียนที่ประเทศฝรั่งเศส ซึ่ง เมื่อก่อนเขาจะไปกันนานไปทีเป็นสิบสิบปี วันที่นายเอกรู้ก็ใจเสียเลย เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนคนเดียวที่สนิทที่สุด แล้วก็ไว้วางใจมากที่สุด ถ้าไม่มีเขาก็คงจะเหงาแย่เลย ตอนแรกก็ว่าจะไม่ไปส่งแล้วด้วยกลัวตัวเองจะร้องไห้ แต่สุดท้ายก็อดใจไม่ได้แอบไปส่งเขาที่ให้เขาเห็นที่ท่าเรือ แต่ว่าก่อนจะจากกันน่ะตอนนั้นพระเอกเป็นหนุ่มแล้วก็รู้ก็รู้ใจแล้วว่าตัวเองไม่ได้ไม่ได้รักไม่ได้เอ็นดูเขาเหมือนเหมือนแค่น้องชายแต่ตัวเองอะรักเขามากกว่านั้น แต่น้องยังเด็กกว่าตัวเองมาก พูดไปมันก็คงไม่เหมาะสม แต่ว่าก็ขอคำสัญญาจากนายเอกว่าอย่าไปรักอย่าไปสนิทกับใครอย่าไปมองใครเหมือนที่เหมือนที่ทำกับตัวเองได้ไหมนายเอกก็ก็ตอบตกลง แล้วหลังจากที่พระเอกไปเรียนแล้วอ่ะก็เขียนจดหมาย มาหาอยู่ แต่ว่าการขนส่งการ อะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่สะดวกแต่ละฉบับกว่าจะมาถึงก็กินเวลาหลายเดือนเพราะต้องฝากเรือสินค้ามา แล้วก็คือกว่าจะท่องมาถึงก็เลยใช้เวลานาน แรกๆที่ไปอ่ะจะเขียนโต้ตอบกันบ่อย นายเอกก็เขียนตอบกลับไปเหมือนกัน ก็เล่ากิจวัตรประจำวันที่เกิดขึ้น เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งทั้งคู่ก็แยกกันไปเติบโต นายเอกที่ดูเหมือนเป็นน้องเล็กอะจริงๆแล้วก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในบ้านเหมือนกันถึงจะไม่ชอบงานบริหารค้าขายของพ่อแต่ก็คอยดูแลความเรียบร้อยหยิบจับทุกอย่างในบ้านถ้าขาดนายเอกไปมันก็คงจะวุ่นวายและสิ่งสิ่งที่เปลี่ยนแปลงที่สุดในทั้งสองครอบครัวก็คือพี่สาวของนายเอกเนี่ยถึงจะอารมณ์ร้ายเรื่องอื่นแต่ก็ยังมีฝีมือเรื่องการตัดผ้าก็เลยตะล่อมน้องให้ไปขอพ่อให้มาลงทุนเปิดร้านแต่เตี่ยนะรู้ทันก็เลยลากพี่สาวไปด่าว่าแบบไม่ต้องเอาน้องมาบังหน้าไม่ให้ทำงานคือไม่ชอบให้ผู้หญิงทำงานจะไม่สนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตาของนายเอกนะก็ก็สงสารหลานผู้หญิงแหละก็เอ็นดูเขามากสุดเพราะว่าพ่อไม่ค่อยรักก็เลยมาออกหน้าคุยแทนพ่อนายเอกเกรงใจพ่อตาก็เลยออกเงินทุนให้แล้วปรากฏว่าพี่สาวนายเอกมีหัวทางด้านนี้แล้วก็มีเทสดีห้องเสื้อเนี่ยก็เลยไปได้สวยก็มีลูกค้าติดเยอะกิจการก็รุ่งเรืองพ่อนายเอกก็จริงๆก็ดีใจแหละแต่ไม่เคยชมลูกไงจนกระทั่งพี่ชายของพระเอกที่ไปเรียนเมืองนอกเหมือนกันแล้วกลับมาออก feel หนุ่มเจ้าสำราญเลยกลับมารับราชการโก้เลยแล้วก็มาตามจีบพี่สาวนายเอกเพราะว่าชอบใจบุคลิกเป็นสาวมั่นแบบนี้ดูได้ยากก็เลยเที่ยวไรเที่ยวคือตามจีบแล้วสุดท้ายก็ขอแต่งงานแล้วพี่สาวนายเอกขอคำสัญญาแค่อย่างเดียวคือจะต้องมีเขาคนเดียวจะต้องรักและให้เกียรติเป็นภรรยาคนเดียวเพราะว่าถึงตัวเองอาจจะน้อยใจพ่อแต่ก็มองพ่อเป็นเป็นฮีโร่มาตลอดนะถ้าจะมีสามีก็อยากให้มีอย่างพ่อที่รักแม่มากแล้วผู้ชายอ่ะก็ตอบตกลงตอนนั้นก็เกิดก็เกิดงานแต่งขึ้นทุกอย่างก็ดูโอเคไปได้สวยแต่ว่าผู้ชายไม่ได้ดีอย่างที่คิดผู้ชายก็คือสำราญไปทั่วเลยจนจนพี่สาวนายเอกอ่ะมีลูกสองคนแล้วแล้วช่วงหลังๆอ่ะผัวไม่ค่อยกลับบ้านแล้วมันก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยก็มีคุยเตือนๆว่าอย่าทำอะไรนอกลู่นอกทางแล้วพี่ชายพระเอกก็กลบเกลื่อนไปทั่วจนพี่สาวนายเอกไปจับชู้ปรากฏว่าคนที่เป็นชู้ก็เป็นลูกจ้างร้านห้องเสื้อที่จ้างให้เขาดูร้านนั่นแหละแล้วพี่สาวนายเอกอ่ะก็พกปืนไปด้วยก็ทะเลาะกันไปยกใหญ่อ่ะแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นคนแข็งอ่ะ มีอะไรก็จะไม่กลับไปปรึกษาแม่เพราะเหมือนแบบตัวเองมีครอบครัวแล้วแล้วเมื่อก่อนก็ทำตัวไม่ค่อยดีเวลามีปัญหาก็ไม่อยากเอาไปสุมให้ที่บ้านเก่าก็เลยไม่ได้บอกใครแถมที่บ้านผัวเนี่ยแม่ผัวก็เข้าข้างลูกชายถึงลูกชายจะผิดก็ยังเข้าข้างอยู่จนมันเกิดฟางเส้นสุดท้ายที่แบบพี่สาวนายเอกทนไม่ไหวก็คือวันที่พระเอกกลับจากฝรั่งเศสก็คือวันเวลาผ่านไปแปดปีแล้วพระเอกกลับฝรั่งเศสพร้อมกับแหม่มและลูกซึ่งแหม่มและลูกเนี่ยไม่ใช่ลูกเมียพระเอกแต่เป็นลูกเมียของพี่ชายตัวเองที่ไปไข่เอาไว้แล้วแหม่มพอรู้ว่าจะได้กลับไทยก็ตามกลับมาไทยด้วยจะมาหาผัวเขานั่นแหละซึ่งทุกคนในบ้านก็รู้แล้วเราแบบลูกสะใภ้น่าจะไม่โอเคแต่ก็คือยุคนั้นนะชายเป็นใหญ่ก็คิดว่าการมีหลายเมียมันเป็นเรื่องปกติคงจะรับได้แต่พี่สาวนายเอกรับไม่ได้เพราะว่ามันเกินที่เขาจะรับไหว ก็เลยยิงอีผัวตัวดีเกือบตายเหมือนกันแต่ก็ยื้อชีวิตจนรอดกลับมาได้แต่ว่าสภาพไม่เหมือนเดิมกลายเป็นคนพิการท่อนล่างอะท่อนล่างไม่รู้สึกอะไรเลยต้องแบบนอนขี้นอนนอนเยี่ยวเป็นผักไปเลยส่วนพี่สาวนายเอกก็สติหลุดเสียสติไปเลยเหมือนแบบจำใครไม่ได้เลยคือทั้งสองบ้านบรรยากาศอึมครึมมากแล้วแม่พระเอกโกรธมากเหมือนแบบพานไปหมดเลยทั้งสั่งอีกบ้านบ้านของนายเอกว่าไม่ต้องมาเผาผีกันเลยก็ไปล้อมรั้วไปอะไรแต่ผัวเขาอะ ยุติธรรมอยู่พ่อพระเอกก็แบบว่าอย่าไปพานไม่รู้เรื่องแบบนั้นเพราะว่าลูกชายเราก็ผิดเหมือนกันที่แบบไปนอกใจผิดสัญญากับผู้หญิงเขาก่อนส่วนพระเอกอะตอนแรกก็แอบโดนนายเอกงอนเหมือนกันพอคิดว่าแหม่มกับลูกที่พามาคือลูกเมียพระเอกก็ต้องต้องไปตามง้อแต่พอเข้าใจกันแล้วก็หวานแล้วตอนนี้เพราะว่านายเอกอะ โตแล้วก็รู้แล้วว่าที่ผ่านมาตัวเองก็รักเขาเหมือนแบบคนรักเหมือนกันแต่ว่าตอนเนี้ยมันเกิดปัญหาอยู่ก็ต้องแบบให้มันคลี่คลายก่อนเหมือนต่างฝ่ายต้องก็ต้องดูแลครอบครัวตัวเองฝากครอบครัวพระเอกพี่ชายอ่ะเป็นหนุ่มสังคมอีโก้สูงมากก็รับสภาพไม่ได้หรอกเมียแหม่มอ่ะเพิ่งจะมาไทยคิดว่าจะสุขสบายที่ไหนได้ต้องมาคอยอ่ะเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวคอยรองรับอารมณ์แบบเกรี้ยวกราดอ่ะก็ทนไม่ไหว สุดท้ายก็หนีไปกับคนสวนแต่ว่าก็ทิ้งลูกชายเอาไว้เพราะว่าลูกชายมีอนาคตมากกว่าแล้วพี่ชายพระเอกก็เลยแบบรับสภาพตัวเองไม่ได้แล้วก็เลยยิงตัวตายจบปมนี้ไปส่วนที่บ้านของนายเอกพี่สาวอ่ะก็เหมือนคนเสียสติไปอ่ะเพราะว่าเจอเหตุการณ์ช็อกแต่ก็คือจำใครไม่ได้แต่เขาดูนิสัยดีขึ้นจากตอนที่ความทรงจำปกติอีกที่บ้านก็ต้องค่อยๆช่วยกันรักษาไปแต่ระหว่างนั้นน่ะก็มีคนที่มารับน้ำอบน้ำปรุงที่แม่นายเอกขายเป็นคนจากปากน้ำโพเป็นพ่อค้าเขาก็เห็นพี่สาวนายเอกแล้วก็สงสารเห็นใจก็มาชวนคุยคือรู้อดีตทุกอย่างเลยแต่เขารับได้เขาแบบไม่ได้ติดขัดตรงไหนออกจะเห็นใจเสียด้วยซ้ำแล้วก็มาขอแต่งงานด้วยซึ่งตอนนั้นนะพี่สาวนายเอกอาการดีขึ้นมากแล้วแต่ก็ยังจำเรื่องราวในอดีตทั้งหมดไม่ได้แม่นายเอกห่วงอยู่แค่เรื่องเดียวคือถ้าวันหนึ่งลูกสาวจำได้แล้วกลับมาเป็นคนเกรี้ยวกราดอารมณ์ร้ายอ่ะตัวเองยังจะรักเขาอยู่ไหมพ่อค้าที่มาจีบอ่ะก็พูดว่าเชื่อว่าถ้าถึงวันนั้นจริงๆอ่ะพี่สาวของนายเอกก็น่าจะเปลี่ยนไปแล้วกลับมาที่ความสัมพันธ์ของพระนายพระเอกก็แยกมาอยู่เรือนเล็ก เพราะว่าจะได้ใกล้ชิดนายเอกด้วยแต่ก็ยังมีอุปสรรคอยู่ตรงที่แม่ของพระเอกอ่ะที่ยังแบบตึงๆไม่ชอบคนบ้านนายเอกนายเอกก็เลยใช้ความดีชะล้างความแค้นก็คือมีช่วงที่เขาป่วยเป็นอัมพฤกษ์เพราะว่าช็อกที่ลูกตายก็คอยไปดูแลจนจนแม่พระเอกค่อยๆดีขึ้นแล้วก็ค่อยๆใจอ่อนจริงๆแล้วเขาอะเอ็นดูนายเอกมาตั้งแต่เด็กแต่เพียงว่าโกรธเพราะว่ารักลูกคนที่ตายไปมากก็เลยพานไปทั่วพอเริ่มตั้งสติได้ถึงได้แบบรู้ว่าทุกอย่างมันมีต้นสายปลายเหตุว่าลูกชายของตัวเองอะ ก็ผิด แล้วตัวเองอ่ะก็อยู่ในฐานะเมียหลวงที่ผัวก็มีเมียน้อยเหมือนกันจริงๆแล้วตัวเองอ่ะก็เจ็บปวดไม่ต่างกับอดีตลูกสะใภ้นั่นแหละสุดท้ายก็เลยอ่ะยกโทษให้พระเอกพอเห็นสถานการณ์มันเริ่มแบบลงตัวของสองครอบครัวก็ตัดสินใจบอกนายเอกว่าจะบอกพ่อแม่เรื่องของเราเพราะว่าจะไม่คิดจะมาอยู่กันแบบนี้แล้วก็จะให้ผู้ใหญ่ทั้งสองบ้านรับรู้จะตกจะแต่งกันแต่ว่าคนนอกจะไม่รู้แต่คนในครอบครัวก็ควรจะได้รู้ก็เลยไปขอกับพ่อแม่ของนายเอกก่อนซึ่งพ่อแม่ของนายเอกเขาก็รู้เขาก็ดูอาการออกมาตั้งแต่แรกแล้วว่าแบบเด็กสองคนนี้คิดอะไรกันแต่เขาก็เตือนว่าสังคมภายนอกมันน่ากลัวนะแล้วถ้าวันหนึ่งพระเอกเป็นตำรวจแบบเนี้ยถ้าวันหนึ่งอ่ะโดนคอรหานินทาเรื่องนี้จะทำยังไงจะรับมือได้ไหมพระเอกก็ยืนยันว่ายังไงก็ก็จะต้องแบบมีคู่ชีวิตเป็นนายเอกพ่อแม่นายเอกก็ไม่ได้คัดค้านอะไรแค่ให้พระเอกไปขอกับพ่อแม่และให้มาขอนายเอกพระเอกก็เลยไปพูดกับพ่อแม่แน่นอนว่าผู้ใหญ่เขารับไม่ได้หรอกถึงเขาจะเอ็นดูนายเอกสักแค่ไหนคือทุกอย่างที่นายเอกเป็นมันดีหมดเลยเพียงแต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงคงไปขอให้ตั้งนานแล้วแต่นี่มันเป็นผู้ชายก็พูดเรื่องนี้ตามภาษาคนแบบที่รับคู่รักเพศเดียวกันไม่ได้แต่พระเอกก็ยืนยันเลยว่าถ้าผิดจากคนนี้ไปอ่ะจะไม่ขอรักใครอีกแล้วก็คือถ้าไม่ได้แต่งกับเขาว่าถ้าไม่ไปบวชก็จะแบบหนีไปอยู่ไกลๆเลยแล้วแม่พระเอกก็จะแบบจะใจสลายแล้วก็คือผ่านการสูญเสียลูกมาแล้วผ่านอะไรมาแล้วจะไม่ตามใจได้หรออะไรอย่างงี้ก็เลยอ่ะโอเคอยากแต่งก็แต่งตกลงก็ไปสู่ขอนายเอกให้พระเอกแล้วก็จัดงานแต่งงานกันเล็กๆในในบ้านซึ่งตอนแรกเขาก็ยังของขวางดูแบบไม่ค่อยเข้าแก๊ปแต่พอวันเวลามันผ่านไปนายเอกทำหน้าที่ได้ดีมากดูแลทุกคนจนเรื่องเพศมันไม่ใช่เรื่องสำคัญเขาก็ยอมรับได้อย่างเต็มใจเพราะเห็นลูกๆมีความสุขก็ไม่ได้จะมากีดกันอะไรแล้วพระนายก็อยู่กันแบบมีความสุขจริงๆเป็นความรักที่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขแล้วก็บ่มเพาะกันมาเป็นเวลานานมันมีทั้งความรักทั้งความผูกพันแล้วก็จบไปอย่าง happy เรื่องนี้เป็นวาย พีเรียดที่มีครบรสเลยนะเหมือนดูละครเลยเขาก็จะมี part ที่แบบโรแมนติก part ที่ดราม่าคือพออ่าน part ของพี่สาวนายเอกก็คือรู้เลยว่ากลิ่นดราม่ามาแล้วตัวละครมันมันเป็นเทาๆบางตัวก็เทาบางตัวก็ดำมันมีทั้งข้อดีข้อเสียแบบตอนแรกๆที่อ่านของพี่สาวนายเอกก็จะจะดูเกลียดนางนะแต่พอเราได้เห็นต้นสายปลายเหตุจริงๆแล้วอ่ะมันเกิดจากความไม่ยุติธรรมความลำเอียงของพ่อนั่นแหละที่แบบลูกมาเกิดตอนที่ธุรกิจตัวเองไม่ดีก็มาโทษลูกแทนที่จะแบบไปมองปัจจัยว่าเพราะอะไรธุรกิจตัวเองที่ทำมันถึงไม่ดีเพราะว่า มันบริหารไม่ถูกหรือเปล่าสภาพเศรษฐกิจหรือเปล่าซึ่งภายหลังอะเตี่ยแกก็คิดได้นะว่าแบบแกอะ bias จริงๆแกทำแกก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลูกต้องเจ็บปวดเหมือนกันตอนสุดท้ายเขาก็ปลดล็อกกันได้แหละส่วนนายเอกก็คือตัวละครที่ขาวบริสุทธิ์มาเลยอะเป็นน้องน้อยที่สมควรได้รับความรักนั่นแหละเขาแบบไม่ได้รับความรักเพราะแค่เป็นลูกคนเล็กเราเพราะนิสัยเขาด้วยถึงจะดูบอบบางแต่จริงๆแล้วเข้มแข็งมากดูสามารถดูแลทุกคนในบ้านได้แทบจะไม่ได้คิดถึงตัวเองเลยมีแต่คิดถึงคนอื่นแล้วอีกอย่างหนึ่งที่มีเยอะมากก็คือพวกสูตรอาหารโบราณโบราณเรื่องราวโบราณต่างๆที่สอดแทรกเข้ามาใครชอบแนวนี้ก็น่าจะถูกใจไปหาตามกันได้จ้า